มรสุมเข้าไทยฝนถล่มภาคใต้ 70% น้ำท่วมสูง เหนืออีสาน อุณหภูมิสูงขึ้น ข้อมูลสภาพอากาศ วันนี้ 23 พฤศจิกายน 2025 มีฝนถล่มภาคใต้ฝนตกหนัก 70% เสี่ยงเกิดน้ำท่วมสูง ภาคเหนืออีสาน รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิสูงขึ้น 1-2 ซี มีอากาศเย็นตอนเช้า พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าภาคใต้ตอนล่างโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ มีฝนตกหนักมากบางแห่ง เนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันตอนล่างและประเทศมาเลเซีย ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือค่อนข้างแรงยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยตอนบนภาคใต้ตอนบนและทะเลอันดามันตอนบน คำเตือนและคำขอระวัง ประชาชนในบริเวณกล่าวควรระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่ง พื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มควรระวังอันตราย ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและห่างฝั่งของทะเลอันดามันยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สภาพอากาศในประเทศไทย ประเทศไทยตอนบนเริ่มมีอุณหภูมิสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสกับมีหมอกในตอนเช้า ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้า ควรดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและระวังอันตรายจากอัคคีภัย กำลังอากาศ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนภาคใต้ตอนบนและทะเลจีนใต้เริ่มมีกำลังอ่อนลง พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย 6 นาฬิกาวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้